คุณแหลมศรีสะเกษนะครับป่วยเป็นอะไรกันแน่ โควิดไม่ใช่ ไตอักเสบแน่เหรอหมอฝรั่งบอกว่าไตอักเสบแต่หมอไม่เชื่อ มาลองฟังกันดูนะครับว่าหมอสงสัยว่าอะไร สวัสดีครับทุกท่านแอดมินเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวแล้วก็ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับวันนี้ก็กลับมาในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับตอนที่ สิบเก้า แล้วนะครับนะ คนดังวันนี้นะครับก็คือเป็นคุณแหลมศรีสะเกษนักมวยชื่อดังนะครับนะบินไปถึงอเมริกาแล้วกลับไม่ได้ เขาเรียกไงไปชกชิงแชมป์ โลกนะครับเพราะว่าตอนแรกมีข่าวลือมาว่าแกป่วยติดโควิดเพราะว่าเป็นสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ของเม็กซิโกบอกว่าเฮ้ยแหลมป่วยติดโควิดนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเสี่ยฮุยซึ่งเป็น โปรโมเตอร์บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แก คุณแหลมเนี่ยปวดท้องแล้วก็พาหมอเนี่ยมาตรวจนะครับนะ ถึงที่โรงแรมนะครับนะ เรามาดูกันว่าคุณหมอตรวจแล้วตรวจอย่างไรบ้างอ่าหมอมีคลิปมีคลิปมีคลิปที่คุณหมอที่อเมริกาตรวจนะอ่ะมาดูกันนะครับ นะครับ อ่ะมาดูกัน
เอ็ม นิด นึง
Little bit. Again.
หายใจเข้านะครับ
Hurt?
เจ็บไหมครับ เจ็บเยอะไหมครับเจ็บ
Very important. Let's see.
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
A little bit he said.
Little bit. And this would hurt. Stomach is up here. Give me a cough. Go.
ลองไอออกมา
Does that hurt any one spot in the belly?
เจ็บตรงไหนที่เมื่อกี้เขากดนะครับ
Right. Hmm. Right there. Hmm. Again. Cough again.
ลองไออีกรอบนึง เจ็บตรงไหนไหมครับ
Any spot?
เดี๋ยว
Yeah, same spot.
Hmm. Hmm. Okay. How about here? Does this hurt?
ตรงนั้นเจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
No, not hurt.
Okay.
อ่า
Hurt here?
ตรงนี้โอเค
Is that
อ่าโอเคอ่ะคราวนี้กลับมาเรื่องเดิมนะครับนะก็คือว่า เท่าที่สังเกตนะครับนะจากการที่ คุณแหลมเนี่ย มีอาการปวดนะครับนะมีอาการปวดท้องนะครับตรงบริเวณขาหนีบเนาะแล้วก็ มี หมอเนี่ยเออใช้ใช้คำพูดว่าหมอเนี่ยเขาบอกว่า ให้ลอง ให้ลองเอ่อ ไอดูหน่อยซิ แล้วมีอาการเจ็บตรงบริเวณไหนบ้างนะครับนะ หมอเขากดท้องไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณแหลมแกมีอาการปวดท้องรุนแรงมาก หมอกดท้องกดท้องไหนลองไอซิไอแล้วเจ็บตรงไหนอ่า ปรากฏว่าคุณแหลมแกชี้ไปที่ขาหนีบ ใช่ไหมจะสังเกตว่าแกงอขานี่คือการงอขานี่เป็นการตรวจอย่างหนึ่งนะครับนะตรวจอย่างหนึ่ง งอขาตั้งขาขึ้นหมอกดไปตรงบริเวณขาหนีบ ปวดท้องตรงขาหนีบด้านขวาเป็นอะไรบ้างคือในข่าวเขียนว่าด้านซ้ายจริงๆว่าหมอมองว่ามันผิดเนาะ ถ้าดูจากในภาพเนี่ย ซ้ายกับขวาเนี่ยเวลาคนไข้ตรวจมันจะสลับกันนะ อ่ะคราวนี้ ถ้าดูจากในคลิปจะสังเกตว่า แก บ่นปวดร้าวไปทางหลังด้วย นะครับหลังทางด้านขวาเนาะจากในในคลิปในภาพนะเพราะนั้นเนี่ยแกจะมีอาการสำคัญสองเรื่องก็คือเรื่องปวด ท้องน้อยทางด้านขวาตรงบริเวณขาหนีบแล้วก็ปวดร้าวไปด้านหลังอ่า คราวนี้หมอจะโชว์อะไร จะโชว์แอปพลิเคชันจริงๆมันเป็นแอปพลิเคชันที่หมอคิดขึ้นมาเองแหละต้องบอกว่าจริงๆมันก็คือ ใกล้มือหมอเวอร์ชันที่ปรับปรุงขึ้นมาอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันเนาะ เวอร์ชันนี้มันก็สามารถที่จะบอกโรคบอกยาได้อะเรามาดูกัน อันนี้ก็คือวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะครับหมอเปลี่ยนชื่อเป็น Great Telehealth แหละนะครับนะ ก่อนก่อนอื่นเลยแล้วก็ค้นหาตามอาการเนาะ คุณแหลมแกอายุประมาณสามสิบห้าปีนะเป็นนักมวยกดไป แกปวดท้องบริเวณเลขเจ็ดก็คือท้องน้อยทางด้านขวานะ ท้องน้อยทางด้านขวากดตัวกดต่อไปปรากฏว่าแกมีอาการอะไรแกมีอาการ ปวดร้าวมาที่หลังและขาหนีบด้านซ้ายส่วนปัสสาวะเนี่ยเรายังไม่รู้นะเรายังไม่รู้ว่าคุณแหลมแกมีปัสสาวะเป็นกรวดหรือเปล่าอ่ะเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้สงสัยอะไรต้องบอกว่า ถ้าดูจากสเกลตรงนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาการที่สงสัยก็คือ หนึ่ง อันดับหนึ่งน่าจะเป็นนิ่วที่ไต นะครับนะ ไส้ติ่งเป็นได้ไหมเป็นได้นะครับนะ อันดับสามถึงได้กรวยไตอักเสบจริงๆข่าวออกมาเนี่ยประมาณว่าแก ถูกสงสัยว่าเป็นไตอักเสบ แต่คิดง่ายๆว่านักมวยระดับฟิตขนาดนั้นเนี่ย อาการเป็นไตอักเสบเนี่ย มันจะเป็นได้อย่างไร โดยเฉพาะกรวยไตอักเสบมักจะเกิดจากการติดเชื้อมักเป็นมากในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายคือต้องบอกว่าด้วยด้วยเหตุผลก็คือ ท่อปัสสาวะของผู้หญิงนะสั้นกว่าของผู้ชายนะเวลากั้นปัสสาวะหรืออะไรมันมี เชื้อโรคเดินขึ้นไปทำท่อไตได้แล้วก็ไปทำให้เกิด ไตอักเสบได้ แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยท่อปัสสาวะค่อนข้างยาว โอกาสเกิด ไตอักเสบเนี่ยค่อนข้างน้อยเอาพูดกันตรงๆนะ ตรง เวลาเราวินิจฉัยคนไข้เนี่ยเราต้องนึกถึงประมาณเขาเรียกอะไร หลักห้าข้อ congenital trauma tumor infection miscellaneous อาการดังกล่าวเป็นมาแต่กำเนิดไหม คุณแหลมไม่ใช่แน่นอนนะ trauma หรือเปล่ายกตัวอย่างโดนชกมวยบ่อยๆโดนชกกระแทกที่ไต อาจจะเป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่มันจะ acute นึกออกไหมแล้วปัสสาวะจะเป็นเลือดเลย tumor เป็นเนื้องอกไหมก็อาจจะเป็นได้นะครับนะแต่ว่าดูแข็งแรงดีแบบนี้ไม่น่าจะใช่หรอกนะกล้ามเป็นมัดๆเลย infection เป็นได้ไหมเมื่อกี้นี้ตัดออกไปแล้วคือการติดเชื้อโอกาสติดเชื้อในผู้ชายค่อนข้างน้อย miscellaneous นะคืออะไรก็ได้นอกเหนือจากสี่ข้อหลักอย่างที่บอกว่าหมอสงสัยนะใช้คำว่าสงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่วหรือเปล่านะครับนะอาจจะเป็นนิ่วหรือเปล่าเรามาดู ดูไปเรื่อยๆอาการของนิ่วที่ไตก็คือมีการปวดเอวทางด้านหลังนะตำแหน่งของไตนะครับนะแล้วก็อาจจะปวดท่อไตปวดรุนแรงจนเหงื่อแตก เป็นไปได้นะเพราะระดับนักมวยหมอเคยเห็นแบบกล้ามเป็นมัดๆปวดนิ่วนี่ปวดทุกทรมานมากเอาไม่อยู่ปวดแบบ ดิ้นเลยอ่ะปวดแล้วดิ้นเลยนะครับนะแล้วอาการปวดมันก็เบาหายไปเองแล้วก็กลับมาเป็นใหม่ คือตอนที่มันปวดมากๆเป็นเพราะว่านิ่วอ่ะมันกำลังจะหลุดออกถูกบีบตัวอยู่ที่ท่อไต พอมันหลุดออกมาแล้วอ่ะ หรือลงไปในกระเพาะปัสสาวะแล้วอาการมันก็หาย นอกนะ หมอสงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่วที่ท่อไตหรือที่ไตหรือเปล่าอันนี้สงสัยเองนะต้องมาตรวจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะอ่านี่ก็เป็นรายละเอียดอื่นๆนะครับนะ ส่วนอย่างที่บอกว่า อันนี้ก็คือยาถ้าสมมติว่าแกปวดเนี่ย โดยปกตินะ ถ้าปวดจากนิ่วเนี่ยมักกินไดโคฟีแนคหรือฉีดฉีด ไดโคฟีแนคหรือ วอเทเลนก็ได้ฉีดปุ๊บหายปวดปั๊บเลยมันตอบสนองมากเลยกับกับอาการปวดนิ่วหรือการบีบตัวของนิ่วที่ท่อไตมากนะครับนะส่วนอย่างที่บอกว่ากรวยไตอักเสบหรือว่า ไตอักเสบนั้นอ่ะหมอไม่ค่อยนึกถึงนะครับนะ คราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่สไลด์เหมือนเดิมนะแป๊บหนึ่งนะครับนะ มาดูที่สไลด์ start up โอเค ดูที่สไลด์นะ มาพูดถึงเรื่องนิ่วที่ไตต่อนะครับนะ อย่างที่บอกตอนนี้เรารู้ละอาการสำคัญนะเราเราใช้แอปพลิเคชันคัดกรองโรคเบื้องต้นแล้วว่าสงสัยว่าเป็น นิ่วที่ไตนะครับนะ อาการของนิ่วอย่างที่บอกว่า ปวดปัสสาวะบ่อยปัสสาวะขุ่นหรือมีเลือดออกนะปัสสาวะเป็นก้อนกรวดนะครับนะสาเหตุนะครับอย่างที่บอกว่า มีเอ่อเขาเรียกว่า ความไม่สมดุลกันละกันของระบบ เกลือแร่ในร่างกายนะครับนะ แคลเซียมแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆเป็นไปได้ไหมจริงๆต้องบอกเป็นไปได้การรับประทานน้ำ บางอย่างเนาะก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายยิ่งอย่างสมมติว่า เป็นนักมวยอ่ะ ต้องสูญเสียเกลือแร่ระดับเกลือแร่ในร่างกายเปลี่ยนแปลงไม่สมดุลก็อาจจะทำให้เกิดนิ่วที่ไตได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนิ่วที่ไตเนี่ยโอกาสเกิดค่อนข้างสูงแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่า ดูจากที่หมอฝรั่ง นะครับนะหมอฝรั่งตรวจแล้วเนี่ยเรามองว่า หนึ่ง หมอฝรั่งบอกไอไอหน่อยไอเจ็บตรงไหน กดที่หน้าท้องปรากฏเจ็บขาหนีบ แล้วแกก็คุณแหลมแกก็บอกว่ามันล้าวไปข้างหลังด้วยนะหมอทำหน้าครุ่นคิดนะแต่หมอบอกได้เลยอาการอย่างเงี้ยมัน typical ถ้าคุณแหลมกลับมาแล้วให้มาตรวจร่างกายโดยละเอียดนะแล้วเรามาดูกันว่าแกป่วยเป็นอะไรกันแน่นะเป็น ไตอักเสบธรรมดาหรือเป็นนิ่วที่ไตนะครับขอบคุณมากครับสาระความรู้จากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ